ไม่ดีจริงๆ
เออ แหม โวยวายซะช็อต feel เลย
จะไม่ให้หงุดหงิดได้ไงอ่ะ นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ผมเปียก
พี่นะ ทำทุกอย่างมาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นจองร้านอาหารช่อดอกไม้แต่งตัวขัดผิวดำน้ำดูปะการังทำทุกอย่างให้ตัวเองแบบว่า perfect เพื่อที่จะ วันนี้วันครบรอบ แต่ว่า มันดันบอกเลิกพี่และเหตุผลเนี่ยนะคือบอกว่าพี่เนี่ยดีเกินไป ถ้าเป็นชาก็หงุดหงิดเหมือนกันแหละวะ
มันก็ไม่เสมอไปหรอกพี่ฟ้า หลายคนบางคนเขาแค่อาจจะ ร้องไห้เงียบๆกลางสายฝนก็ได้
มันมีแต่นางเอกละครโอ้ยร้องไห้ยืนกลางสายฝนไอ้เป็นไข้เหรอ นี่ค่ะชีวิตจริงไม่ต้องมีซีนค่ะมันต้องโวยวายแบบนี้ค่ะมันเสียใจ
แหม ไม่